ก็โอเคกันด้วยนะครับอยู่กับผมแดนนี่คนหล่อหน้ามันอีกเช่นเคยนะวันนี้เราจะมาทำเอ่อคอนเทนต์ตั้งค่าศูนย์ทั้งหมดนะครับมาดูกันว่าผมจะเล่นได้ความโหดเหี้ยมอำมหิตผมยังอยู่หรือเปล่าปกติการตั้งค่าผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ปรับมั่วๆตัวๆไปแต่นี้ผมจะมาปรับตั้งค่าศูนย์หมดนะครับมาดูกันว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่าใน rank Grand ห้าร้อยดาวถามว่าทำไมผมถึงรีบไอ้เหี้ยวันนี้กูท้องเสียกูขี้ไปเป็นสิบรอบแล้ว กูปวดอีกแล้วกูต้องรีบเล่นว่ะ Let's go
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอเคครับเราเข้าสู่เกมที่เรียบร้อยนะครับผมก็เราก็จะ อืมโดดบาซิเลียแล้วกันนะเพื่อความที่จะ เราได้ไปขี้ไว้เอ้ยไม่ใช่เพื่อที่จะให้เราแบบเข้าไปลงบวกนี่อันนี้คือตั้งค่าศูนย์จริงๆนะให้ดูอีกรอบนะศูนย์ทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆอ่ะ ฉันทำแล้วต้องการอะไรจากฉันอีกหรือเปล่ามีแค่นี้ต้องการแค่ไหนมีแค่ใจ จะเอาอะไรอีกเจ็ดเคโคตรคม แต่ผมก็รู้สึกได้นะครับถึงความแบบมันหน่วงหน่วงครับแบบมันเลื่อนไม่ค่อยไปมันลากหัวไม่ค่อยขึ้นนะครับดูจากทรงแล้ว ดูจากทรงกูน่าจะยิงไม่ได้ยิงหัวไม่ได้แน่เลยนะครับ แต่มันก็แล้วแต่จังหวะนะผมถ้ามันวิ่งมาตรงๆก็โดนอยู่เหมือนเดิมแหละ
ได้ปืนแล้ว
แต่ทุกวันคนทุกวันนี้ แม่งนับ Free Fire แม่งมีแต่ปีศาจไง ใต้บ้านเรามีแน่นอน ดูจากทรง นั่นไง ว่าแล้ว เอา skill นี้มาก็โกงอยู่นะตรงๆเลย เชฟได้ซองเม็ดเดียว บอกเลยว่า บอกเลยว่ากูเล่นไม่เป็น <laughs> เล่นเป็นอยู่แต่มันก็ไม่ได้ช่ำมากมายนะครับ โอเคได้อีกนัด บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ เปล่าวะ ร่วง วิ่งอะไรวิ่งอะไรน้องสาววิ่งอะไรน้องสาว ทีนี้ต้องลบ เหี้ยเกือบตายไก่ เฮ้ยเจอไก่ว่ะ เจอไก่แต่เขาก็อาจจะไม่ไก่ก็ได้นะครับ เขาอาจจะเล่นไม่เป็น แล้วก็อย่า
Double kill.
ไปพูดให้ศัตรูแบบนั้นครับแต่เขาจะน้อยนำน้อยใจ แต่ผมรู้สึกได้ถึงความหนืดนะครับ ของหน้าจอนะครับตอนนี้ผมบอกเลย รู้สึกได้เลยว่า เจ็บอยู่ครับ โอ้โห ยิงไม่ค่อยโดนหัวเลยนะครับ คือมันผิดที่ฉันเองแหละ ฉันยิงไม่โดนหัวเองมันไม่ได้ผิดที่การตั้งค่าหรอกครับ อืม อ้ายก็ฮู้โตดี โอเค เจอแล้ว เจอแล้วครับตอนนี้ เฮียกูยิงไม่โดน เกือบแล้วกู ไม่มีตัวมาอีกครับ เราเล่นซองสองเม็ดไม่ค่อย เอ้ยซองเม็ดเดียวไม่ค่อยช่ำนะครับเอาตรงๆเลยมัน มันบวกกันจริงป่าวะ หรือแม่งหลอกกู ดาวหนึ่งครับ กูตาย เฮียมันมาสี่หนึ่งด้วยแม่งมาตุ๋ยหลังกู
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ก็โอเคนะครับเราก็เข้าสู่เกมที่สองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คิดดูเอาขนาดผมปวดท้องจูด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 แค่ไหน ผมยังเล่นเกมที่สองเพื่อคนดู เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย อืม ต้องแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะว่าอีกแค่ประมาณอืมร้อย ร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบ sub ผมก็ถึงหนึ่งพัน sub แล้วครับ ช่วยกดติดตามเยอะๆครับ ให้ผมถึงหนึ่งพัน sub เร็วๆนะจ๊ะ เออ ผมก็อยากถึงหนึ่งพัน sub กับเขาอยู่ โอ้โห แม่งคนเยอะว่ะ คือเอาตรงๆเว้ย ผมว่าผม ผมแตกว่ะ <laughs> อันนี้แต่ผม ผมไม่ได้แบบดูถูกตัวเองนะครับ แต่ ผมก็รู้จักขีดจำกัดตัวเองอยู่นะครับ ว่าผมไหวหรือไม่ไหวนะครับ แต่นี้ผมดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้ว ผมไม่ไหวแน่เลย แต่ก็ไม่เป็นไร ลองดู อาจจะไหวก็ได้ปะ ใครจะไปรู้ ไอ้แดมน่าจะเอาให้ เฮ้ยมันเยอะแยะไปหมดเลยว่ะ เราต้อง เราต้องเอาตัวรอดให้เป็นนะครับ ถ้าสถานการณ์แบบนี้นะครับ เอาตัวรอดให้เป็น คนจะเป็น คุณจะเป็นผู้อยู่รอด เมื่อกี้มีแบบตัวยิงตึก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 นะครับ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันค้างอะไรวะโอ้โห ไอโฟน สิบแปด Pro Max ผมค้างว่ะ มันช่วงนี้อากาศมันร้อนเนอะผมก็เข้าใจมันอยู่แหละผมใช้งานมันหนักเกินไป ช่วงนี้อากาศโคตรร้อนเลย วันนี้ผมใส่ผมบอกเลยผมไม่มีแบบ ถอยไม่มีอ่อนข้ออะ ผมใส่สุดอยู่แล้วระดับผมอะ แดนนี่คนหล่อ หน้ามน แม่งใส่กันว่ะ มาดิ ต่อยอะไร
Double kill.
เอ๊ะ เอาตายนะ
Triple kill.
ไอ้เหี้ยนัวจังวะ โอ้แม่งนัวเกินกูแม่งหันจอโคตรช้าเลยสัตว์เอ้ย